น้องๆที่เป็นนักเรียนเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นพี่กันเนี้ยจริงๆแล้วมาได้เลยพร้อมที่จะดูแลอยู่ละซื้อขายหรือซ่อมบำรุงอยากจะขายรถอยากจะซื้อรถอยากจะซ่อมอยากจะเปลี่ยนสีอยากจะขัดเคลือบแก้วเรามีหมด เด็กอาสามหลายๆคนก็น่าจะเป็นกลุ่มลูกค้านั่นแหละสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยรู้ว่าอันนี้เป็นของรุ่นพี่นะเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆหรือครอบครัวจะซื้อจะตัดสินใจซื้อเนี่ยผมก็เชื่อว่าหนึ่งในตัวเลือกนั้นน่ะก็คือต้องเป็น MILLENNIUM AUTO ครับ ผมชื่อสมปราด บัวสุวรรณนะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็ฝ่ายการตลาดของรถยนต์ BMW Mini แล้วก็ BMW มอเตอร์ไซค์เขาเรียก BMW Motorrad ผมเป็นนักเรียนอัสสัมชัญรุ่นหนึ่งร้อยหกแล้วก็เลขประจำตัว สามศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอนนี้เนี่ยทำงานกับที่ MILLENNIUM AUTO ก็อยู่มาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีละ
กุลชาติชุติชาวกุลนะครับ AC สองแปดหกแปดเจ็ด นะครับอัสสัมชัญหนึ่งร้อยสี่ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทั่วไปอยู่บริษัทเบลฟอร์ดออโตโมบิลซึ่งเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายรถยนต์เปอร์โยแล้วก็รถยนต์จีปภายใต้ Millennium Group Corporation ครับ
จริงๆแล้วตัวเลขนี้มันอยู่กับเรามา สิบสอง ปีนะมันน่าจะเป็นเลขตัวแรกเด็กทุกคนในโรงเรียนเนี่ยจำได้แล้วประกอบกับเลขประจำตัวผมเนี่ยเป็นเลขประจำตัวที่ต้องบอกว่าจำง่าย Brother เนี่ยเรียกว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด Millennium Auto เนี่ยจริงๆแล้วพนักงานฝ่ายบริหารเนี่ยจนถึงน้องๆที่เข้ามาอยู่ใน Millennium Auto เนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะตอนนี้ถ้าเรานับจำนวนหรือนับเรียงรุ่นเนี่ยผมว่ามีตั้งแต่รุ่น เก้าสิบสาม ไล่ลงมาจนถึงสัก หนึ่งร้อยสิบเก้า จำนวนพนักงานแล้วก็ผู้บริหารของ Millennium เนี่ยก็ประกอบไปด้วยทีมผู้บริหารที่มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งเจ้าของนะที่เป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ยก็เป็นเด็กอัสสัมชัญรุ่นหนึ่งร้อยหกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง acvrun เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่วันนี้เนี่ยโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยได้ครูดีๆนะครับการอบรมสั่งสอนของครูเหล่านี้เพื่อที่จะสร้างวินัยสร้างความรู้แล้วก็ประสบการณ์ให้กับเด็กนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้พอเติบโตขึ้นมาก็มาทำงานเติบโตในองค์กรก็ช่วยกันพัฒนาองค์กรเนี่ยให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปเนี่ยคือสิ่งที่ครูอัสสัมเนี่ยได้ปิดทองหลังพระนะครับได้ทำให้คนเหล่านี้เติบโตในหน้าที่การงานแล้วก็สร้างธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่า เราทุกคนนะครับที่เป็นนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญก็อยากที่จะ เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
ได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะครูนี่แหละครับก็เรื่องระเบียบวินัยหรือว่าความคิดรูปแบบการทำงานนะครับรวมถึงการดูแลพี่น้องร่วมกันนะครับเราอยู่โรงเรียน สิบสอง ปีเนาะมีเลขประจำตัวปักที่หน้าอก อันเนี้ยจำได้แล้วก็เราก็เจอกัน from time to time เราไม่ว่าเราเจอกีเวนต์กิจกรรมไหนจตุรมิตรกีฬาสีหรือแม้กระทั่งเรียนจบเราทำงานเราก็เจอคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรารู้ว่าการที่เราทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยเราสามารถประยุกต์เรื่องของการร่วมมือการรับฟังความคิดเห็นคนอื่นการประยุกต์ใช้ในการทำงานนะครับเอาพวกนี้มาผสมผสานจริงๆผมไม่ได้คิดว่าเราจะได้อะไรนะครับเราเราคงได้ประชาสัมพันธ์แหละแน่ๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งคือเราได้ตอบแทนโรงเรียนที่อบรมสั่งสอนเรามานะครับ ถ้ามันไม่ได้เกินกว่ากำลังนะเราก็เราคิดว่าเราไม่น่ามีปัญหาในการช่วยเหลืออย่าง acvrun เนี่ยเท่าที่ดูวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยก็คือให้คุณครูปัจจุบันแล้วก็สนับสนุนคุณครูเกษียณที่ท่านเกษียณไปแล้วในการดำรงชีพหรือว่าค่าเจ็บป่วยอะไรพวกนี้ครับ
การที่จะมีระเบียบมีวินัยนะครับมีประสบการณ์ดีๆเนี่ยมันเริ่มต้นสตาร์ทอัพตั้งแต่ day one ที่เราได้ย่างกายเข้าไปอยู่โรงเรียนนะครับโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยมันเป็นที่หล่อหลอมนะครับเป็นที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีสังคมที่เหนียวแน่นนะครับทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้องความที่เป็นอัสสัมชัญเนี่ยมันหล่อหลอมอยู่ในเด็กอัสสัมทุกๆคน วันนี้ที่เรามี part หนึ่งเนี่ยที่เรามาได้ไกลขนาดนี้ก็เพราะว่ากำลังสำคัญของ ทีมงานผู้บริหารของ MILLENNIUM AUTO ด้วยนะครับอันนี้คือที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากโรงเรียนเนาะส่วน part อื่นๆเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย Millennium เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับ retail เป็นเกี่ยวกับรถยนต์นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเด็กอาสามหลายๆคนก็น่าจะเป็นกลุ่มลูกค้านั่นแหละสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยรู้ว่าอันนี้เป็นของรุ่นพี่นะเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆหรือครอบครัวจะซื้อจะตัดสินใจซื้อเนี่ยผมก็เชื่อว่าหนึ่งในตัวเลือกนั้นน่ะก็คือต้องเป็น MILLENNIUM AUTO ครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าขอให้ทุกคนสนุกกับการวิ่งนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นสามกิโลหรือสิบกิโลนะครับแล้วก็เจอกันก็ทักทายกันนะครับระลึกถึงวันเก่าๆที่เราเป็นนักเรียนโดยเฉพาะที่อัสสัมเซนต์หลุยส์เนี่ยเราไม่ได้ค่อยได้ไปกันนานแล้วนะครับโรงเรียนก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ไปดูว่าไอ้สนามบาสสนามบอลหรือสนาม AC ที่เราเคยเตะฟุตบอลเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ไปเจอกันในงานครับผม
ตามวัตถุประสงค์นะครับผมมีความตั้งใจที่จะให้เงินเหล่านี้นะครับได้ตอบแทนกับครูเหล่านี้ต้องถือว่าเป็น กลุ่มคนที่มีบุญคุณกับเด็กๆอันที่สองเนี่ยโรงเรียนเนี่ยก็จะได้มีเงินเอาไปพัฒนาแล้วก็ดูแลกับครูด้วยส่วนอันสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าคนที่เข้าร่วมนะครับก็จะได้สุขภาพที่ดีๆกลับไปทุกวันนี้เอาจริงๆเลยก็คือว่าโอกาสที่เราจะได้เจอกันมาสนุกสนานกันเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยมันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ก็จะมาเติมเต็มให้ความรู้สึกดีๆเหล่านั้นกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับผม